นะคะ ถ้าทำวิจัยเนี่ยเราใช้ 4.5 นะ 4.5 แล้วเราก็กด DeepSeek เข้ามาค่ะนะพอกด DeepSeek เข้ามาเนี่ย สมมุติเราจะให้หาข้อมูลงานวิจัยนะหาข้อมูลงานวิจัย พร้อมเขียนบรรณานุกรมนะคะ เกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องภาวะเครียด <laughs> ภาวะเครียดนะคะ ของครูผู้สอนในยุค AI <laughs> นะคะของครูผู้สอนในยุค AI อะนะคะคุณหญิงจะให้มันหาข้อมูลและพร้อมเขียนบรรณานุกรม เกี่ยวกับงานวิจัยเรื่องภาวะเครียดของครูผู้สอนในยุค AI นะสงสารคุณครู <laughs> วันนี้นะคะก็มาให้หาข้อมูลงานวิจัยกับเรื่องนี้แล้วกันนะพวกเราเนาะอะทีนี้คุณหญิงจะให้มันหานะคะถ้าเราไม่กด DeepSeek เนี่ย มันจะหาข้อมูลทั่วไปนะ เป็น Search on Web ธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้หา DeepSeek เราต้องกดสีฟ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะนะคะคลิกเข้าไป ทีนี้มันจะถามว่าการหางานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครอบคลุมประเด็นใดบ้างนะนะคะเราก็บอกเลยนะ เราก็บอกคือมันมักจะถามเรากลับอะพอเราสั่งนะ เพื่อให้มันเข้าใจว่าเออมันถามคำถามแบบนี้เนาะเราก็บอกครอบคลุมประเด็นนี้นะคะ เราก็บอกเลยครอบคลุมทุกประเด็นที่กล่าวมา พร้อมเขียนอ้างอิงแบบ APA นะพร้อมเขียนอ้างอิงแบบ APA อะโอเค ตอนนี้ก็เราก็จะให้ตัว ChatGPT Deep Research ทำงานนะโอเค ทีนี้การทำงานของ Deep Research เนี่ยจะขัดใจมากสำหรับคนที่มีอะไรนะคะ แบบโอ้มีงานต้องทำหลายอย่างเนาะแล้วก็เมื่อไหร่จะหาเสร็จ เมื่อไหร่จะหาเสร็จต้องเข้าใจนะคะว่าตัว Deep Research เนี่ยนะทำงานนะทำงานเนี่ยเป็นยังไงคะทำงานเยอะนะทำงานเยอะมากเลยเนาะจึงต้องใช้เวลานานอะเรามาดูตัว Perplexity กันบ้างนะเดี๋ยวจะใช้ฟังก์ชันเดียวกันนะคะใช้ฟังก์ชันเดียวกันในการค้นหา ก็คือใช้ฟังก์ชันและหัวข้อเดียวกัน เราจะให้ตัว Perplexity นะคะ ตัว Perplexity เนี่ยถ้าเราไม่กด DeepSeek เนี่ยมันก็จะไม่มีโทษทีค่ะแบบโอ๊ยอะไรนะขึ้น DeepSeek ประจำเลย Deep Research เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่กด Deep Research นะคะมันก็จะไม่ขึ้นนะมันก็จะขึ้นอาจจะขึ้นตัว Auto อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะให้ตัว Deep Research ทำงานนะคะเราก็ต้องคลิกตรงนี้ค่ะแล้วก็ไปที่ Deep Research เนาะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะให้ AI ค้นหางานวิจัยที่เป็น Deep Research ให้เรานะคะก็คลิกเข้าไปค่ะ ทีนี้มาตัว Gemini ด้วยเหมือนกัน ตัว Gemini เนี่ยนะคะถ้าจะใช้ Deep Research เนี่ยต้องใช้ตัวอะไรนะคะ ต้องจ่ายเงินน่ะ เนาะต้องจ่ายเงิน ถ้าเราไม่กด Deep Research นะคะถ้าเราไม่กด Deep Research เนี่ย มันก็จะไม่ขึ้น Deep Research ให้เราเนาะไม่ใช่ว่าเรามี ChatGPT เรามี Gemini เรามี Perplexity เรามี Claude แล้วเราใช้งานได้เลยไม่ใช่เราจะต้องหางานวิจัยที่มันแม่นๆซึ่งการค้นหางานวิจัยที่มันแม่นๆเนี่ยค่ะเราจะต้อง ใช้ฟังก์ชันของ Deep Research นะคะ จากหน้าจอเนี่ยจะเห็นว่าคุณหญิงเนี่ยใช้ Deep Research เข้ามาเห็นไหมมันจะขึ้น Deep Research สีฟ้านะ หลังจากนั้นค่ะเราก็วางข้อมูลเข้าไป วางข้อมูลนะบอกช่วยหาข้อมูลงานวิจัยพร้อมเขียนบรรณานุกรมเกี่ยวกับงานวิจัยเรื่องนี้เราก็ให้ทำการหา นะเอาทีนี้มาดู DeepSeek มาก DeepSeek มากนะคะจะต้องแบบว่า จะต้องทดลองดูเนาะว่า DeepSeek เนี่ยสามารถที่จะหาได้แม่นๆเหมือนกับรุ่นพี่หรือเปล่ารุ่นพี่นะรุ่นพี่ ChatGPT รุ่นพี่ Perplexity รุ่นพี่ Gemini หรือเปล่า จะเห็นว่ามันไม่มีฟังก์ชัน Deep Research ไม่มีฟังก์ชัน Deep Research นะแต่ว่ามีตัว support การทำงานให้อยู่นะคะเช่น Claude อย่างเงี้ยนะถ้าจะใช้ฟังก์ชัน Claude ที่ทำงานให้กับ DeepSeek ก็ต้องจ่ายเงินอีกแล้วนะเราใช้ตัวมันเองก็คือ DeepSeek ของตัวมันเองนั่นเอง ถ้าใช้ตัวอะไรนะคะตัวเทพก็ต้องจ่ายเงินเราลองดูตัวธรรมดาก่อนแล้วกันว่ามีประสิทธิภาพมากแค่ไหนซึ่งไม่เห็นฟังก์ชันของ Deep Research เข้ามานะแต่เราก็จะลองดู อะไรนี่นะคะ ธรรมดาแล้วกันนะ คุณล็อกอินก่อนแล้วกัน มันไม่ไปเพราะว่ามันไม่ได้ให้ล็อกอินนะคะทาง TikTok ก็สามารถที่จะมาดูทางหน้า แฟนเพจทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วได้นะคะ เดี๋ยวล็อกอินเข้าไปก่อน คือพอเราจะใช้งานตัวของ DeepSeek เนี่ยนะเรามาดูราคาของ DeepSeek กันนิดนึงแล้วกันนะ ไหนๆขึ้นมานะ 0.67 per day นะ อ๋อ นะ นะ คือ แหม เก่งจังเลยนะ คิดเป็นรายวันนะ ชาวบ้านก็คิดเป็นรายเดือนนะ นี่คิดเป็นรายวัน ซึ่งมองว่าถูกนะ อาจจะเป็นแบบ รายเดือนก็น่าจะถูกนะ เดี๋ยวค่อย go Pro ก่อนแล้วกันนะ เอาแค่นี้ก่อน ดูประสิทธิภาพการทำงานก่อน ก่อนที่จะไป go Pro เนาะ อ่ะ เรามาดูซิว่า DeepSeek ทำงานไหม อ่ะ ไม่ให้ 1 เดือน 19.99 เหรียญนะ แหม สงสัยต้องยอมซะแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ แหม มันต้องเลือก payment อีกนะคะ ทำไมหรือไม่ให้ใช้งานฟรีเลย ใช้งานฟรีได้ละ ทดลองใช้งานฟรีก่อน เดี๋ยวค่อยไปจ่ายตังค์ทีหลัง ไม่ออก DeepSeek ไม่ออก พอใช้งานฟรีไม่ออก เดี๋ยววันหลังคุณหญิงจะลองใช้งานตัว Pro หน่อยว่ามันออกไหม จะเห็นว่าออกแค่นี้ค่ะ เรามาดูรุ่นพี่ของ DeepSeek นะคะว่าเขาหาข้อมูลงานวิจัย ซึ่งเขามีฟังก์ชัน Deep Research เนี่ย หาข้อมูลงานวิจัยได้เยอะแค่ไหน เรามาดู ChatGPT กันก่อน หาข้อมูลงานวิจัยได้ 28 ซอสนะ ตอนนี้กำลังหางานวิจัยอยู่ ยังไม่เสร็จ ถึงบอกว่าการใช้งาน Deep Research เนี่ย โอ้โห ต้องรอนะคะ รอสักพักใหญ่ๆนะ กว่าจะเสร็จนะคะ เรามาดูตัว Perplexity กันก่อน ตัว Perplexity นะคะ หาข้อมูลงานวิจัยมาให้ 10 งานวิจัย 10 งานวิจัย 22 แหล่งนะ 10 งานวิจัย 22 แหล่ง นี่นะ 10 งานวิจัยบรรณานุกรมเนี่ยนะ 10 งานวิจัยจากทั้งหมด 22 แหล่งงานวิจัย อ่ะ เราไปดูซอสกันนิดนึง ดูตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นข้อมูลงานวิจัยนะ เห็นข้อมูลงานวิจัยเราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดงานวิจัยแต่ละเรื่องได้เลยค่ะ ว่าเป็นยังไงนะ ดาวน์โหลดไฟล์ก็ได้นะคะ ดาวน์โหลดไฟล์ก็ได้เนาะเป็นไฟล์ doc เนาะไม่ต้องเปิดก็ได้ค่ะนะ จะเห็นว่ามีงานวิจัยนะคะขึ้นให้เยอะเลยเนาะ ขึ้นให้เยอะเลย 22 งานวิจัย แล้วก็เขียนบรรณานุกรมให้ด้วย บรรณานุกรมนี่จัดเรียงตามลำดับในเนื้อหา สมมุติว่าเนี่ยเราพูดถึงภาวะเครียดนะ มันก็จะมีให้ว่าเนี่ยพอเราคลิกหนึ่งเนี่ยนะคะมันเอาข้อมูลมาจากไหน เนาะ คลิก3ตรงเนี้ยเอาข้อมูลมาจากไหน ตัว ของ Perplexity ทำงานได้เร็วกว่าตัวของ DeepSeek ของ ChatGPT เนาะแล้วก็เขียนให้ด้วย เขียนให้ด้วย ซึ่งเราจะเอาตัวนี้ค่ะไปทำงานผนวกร่วมกับตัว AI ตัวอื่น เพื่อให้งานวิจัยเนี่ยเราเขียนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จะสอนรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ ในรุ่นที่ 6 อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเช้าวันนี้เราให้เราเรียนรู้ก่อนว่าฟังก์ชันของตัว Deep Research เนี่ยมันทำงานยังไงนะ เราก็สามารถที่จะเห็นบรรณานุกรมตรงนี้ได้เนาะ เอาทีนี้มาดูตัว Gemini กันบ้าง นะเนี่ย คือ ไม่ได้กดค้นคว้าเมื่อกี้นะ ก็เลยนานนิดหนึ่งเรามาดูตัวของChatGPT นะยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นเลย แล้วก็ตัว Perplexity ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัว Gemini นะยังไม่ขึ้น แต่ว่าจะให้พวกเราเนี่ยรอนิดหนึ่ง รอนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ มันจะออกข้อมูลยังไงนะ ตัว Perplexity ก็ออกข้อมูลมาค่อนข้างที่จะ ใช้ได้ดีนะ ใช้ได้ดี แต่คุณหญิงมองว่าตัวของ มันหาข้อมูลจาก Search on Web ด้วยเหมือนกัน นอกจากหาข้อมูลจาก ฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือเนาะ แต่ก็โอเคนะ โอเคนะ บางที มันก็ต้องหลากหลายแบบนี้อะค่ะ หลากหลาย แต่ที่สำคัญก็คือว่าตัวของ Perplexity เนี่ยสามารถที่จะเขียนได้นะ เขียนได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เราสามารถที่จะให้มันสรุปงานเขียนพร้อมอ้างอิง นะ เราสามารถบอกได้เลยนะว่าช่วยเขียน Introduction พร้อมอ้างอิงนะ เราสามารถที่จะบอก Perplexity ได้ แต่ว่าในการทำวิจัยจริงๆในยุคใหม่เนี่ย เราจะไม่ใช้ AI ตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่าการใช้ AI ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย มันยังไม่โอเคนะคะ โอเคนะคะ อะไรเงี้ย มันยังไม่โอเคเนาะ เทรนด์ใหม่เนี่ยก็จะใช้ AI หลายๆตัว แล้วก็มาทำวิจัยนะ ต้องเรียนรายละเอียดเพิ่มเติม มาดูนะคะ มาดู Gemini บ้างล่ะ Gemini จะเห็นว่ามันจะดึงนะข้อมูลจากฐานข้อมูล นะที่เป็นไงคะน่าเชื่อถือ ตอนนี้มันยังทำไม่เสร็จนะคะ มันกำลังหมุนอยู่เนาะ ยังหมุนอยู่เนาะ ส่วนตัวของ DeepSeek นะคะ ใครที่ว่าแม่นๆนะ ภาษาไทยเนี่ยยังไม่โอเคนะคะ <laughs> ยังไม่โอเคนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณหญิงเนี่ยจะไปทดสอบตัวโปรนิดนึง เพราะว่าถ้าไปตัวโปรเนี่ยมันเท่าไหร่ นะ 20 เหรียญต่อเดือน อุ๊ย ใครว่าถูกอ่ะ ไม่เห็นถูกเลยเนาะ 20 เหรียญต่อเดือนเนี่ย เป็นยังไงคะ โอ้ 20 เหรียญต่อเดือน กี่ร้อยล่ะ เกือบ700เหมือนกันนะ ไม่เห็นถูกเลยนะคะ อืม เออ ไม่โอเค ก็ใครว่าถูกไม่ถูกนะ แล้วก็ฟีเจอร์ที่ได้นะคะ ถ้าตัวฟรีเนี่ยเราจะได้ฟีเจอร์ของ ChatGPT นะ แต่ถ้าเราจะใช้ตัว DeepSeek นะ เราก็ต้องเป็นตัว Pro ตัว Pro อีกทีหนึ่ง เอาวางอีกทีหนึ่ง มันก็จะขึ้นมานะ มันขึ้นมานะ ตัว Pro นะคะ โอ้ นะคะ มันคิดให้นะคะ ถ้าเราใช้รายปีเนี่ย 59 60 60 ประมาณ อ๋อ ถ้าใช้รายปีมันก็โอเคนะ 60 คิดไม่ค่อยออกแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ประมาณ 3,000 เหรอ เออ ก็ถูกดีนะ นะคะแต่ถ้ารายเดือนมันก็แพงหน่อยนะ ถ้าใช้ DeepSeek เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเนี่ย มันจะใช้ ChatGPT ขึ้นมานะ แล้วก็ตัว DeepSeek เนี่ยต้องจ่ายเงิน เราลองมาดูนะChatGPT เสร็จยัง ChatGPT เสร็จแล้ว เรามาดู ChatGPT นิดหนึ่ง ChatGPT นะคะ ChatGPT เนี่ยจะหาข้อมูลให้เราพร้อมเขียนให้เราค่อนข้างที่จะละเอียดกว่า Perplexity นะคะ เพราะว่าตัว ChatGPT เนี่ยก็พยายามที่จะปรับตัวเองขึ้นมา ปรับตัวเองขึ้นมาเพื่อไม่ให้อะไร เพื่อไม่ให้คนอื่นแซงไงนะคะ ถ้าคนอื่นแซงเมื่อไหร่เราก็ตายจากไป เราก็ไม่รอดไง จะเห็นว่าตัวของ ChatGPT เนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดี ค่อนข้างดี เพราะว่ามีการเขียนบทนำให้นะคะ แล้วก็มีการเขียนรายละเอียดให้ แล้วก็มีการอ้างอิง อ้างอิงในเนื้อหาให้นะคะว่าแต่ละบรรทัดแต่ละประโยคเนี่ย ให้แต่ละประโยคเนี่ยนะคะ มาจากไหน อันเนี้ยถ้าคุณหลินมองนะคะ ถ้าคุณหลินมองเนี่ย ตัว ChatGPT เนี่ยปรับตัวแล้วก็ดูเนื้อหาแล้วนะคะ น่าจะเก่งกว่า Perplexity นะ เพราะว่า Perplexity เนี่ยมันก็เขียนให้ แต่ว่ามันเขียนให้ได้ไม่เยอะ แต่ตัวของ ChatGPT 4.5 เนี่ยเขียนได้เยอะมาก แล้วก็อ้างอิงได้แม่นยำทุกจุดทุกตัวนะคะ เนื่องจากว่าใช้ตัว Deep Research เข้ามา แล้วก็ใช้ ChatGPT 4.5 ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามา แหม ไม่ถึง 2 อาทิตย์เลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเขียนได้ดีมาก ซึ่งเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยเรานักวิจัยเราจะไม่ใช้งานหลักตัวใดตัวหนึ่งเนาะ อย่างที่บอกเลยใช้คู่กับ AI ตัวอื่นๆนะ โดยเฉพาะ Claude เนี่ยเราจะใช้คู่กันนะ โอเคนะคะ ดีเยี่ยมเลยค่ะ ดีเยี่ยมเลยนะ ในตัวของ ChatGPT ดู Gemini บ้าง Gemini ใกล้เสร็จแล้วนะ Gemini ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองดูที่สมาชิกนะคะ สวัสดีค่ะ คุณออจินนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีค่ะคุณมาริสา คุณสมศิรินะคะ คุณทิพย์นะคะ คุณทัศนีเนาะ นะคะ ก็คุณมาช้านิดนึงนะ Facebook ใช้ได้มั่ง ไม่ใช้ได้มั่งนะคะ Facebook Live นะคะ เดี๋ยวเรารอกันสักนิดหนึ่ง มีคำถามไหมคะ ทางหน้า Facebook มีคำถามไหมนะ เดี๋ยวมีคำถามเนี่ยเราจะได้ตอบนะคะ Gemini มาแล้วนะคะ Gemini นะคะ Gemini ไม่น้อยหน้าเลยนะ ไม่น้อยหน้ากว่า ChatGPT 4.5 เลยนะ Gemini นี่เป็นยังไงคะ บอกนะคะ บอกเขียนให้เลย เขียน introduction ให้เลยนะ คือถ้าเราใช้ เราคิดว่าเราใช้งานตัวนู้นตัวนี้ แต่ถ้าเราไม่กด DeepSeek อะ มันก็จะไม่ออกแบบนี้นะคะ มันก็จะมีอ้างอิงให้เราเนี่ยตรงเนี้ยนะคะว่าข้อมูลบรรทัดนี้อ้างอิงแบบจากไหน ซึ่งถ้ามันอ้างอิงแบบนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้วิธีการอ้างอิงแบบ Vancouver นะ เราก็สามารถที่จะปรับการอ้างอิงแบบ Vancouver ได้ แล้วก็มีการเขียน นะคะ คือแบบเยี่ยมมากเลยอะ ฟังก์ชัน Deep Research แล้วบอกตารางสถิติด้วยนะคะ ว่าครูเนี่ย มีภาวะอ้างอิงยังไงนะ มีแหล่งที่มาของตารางนี้ให้ด้วย สรุปเป็นแหล่งที่มาของตารางนี้ที่สรุปเกี่ยวกับสถิติความเครียด และความเหนื่อยหน่ายของครูผู้สอนตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2567 แล้วตารางนี้มาจากไหนนะ ก็มาจากตารางเนี่ย มาจากข้อมูลเนี่ยค่ะ คือใครที่ใช้อ้างอิงแบบ Vancouver นะ โอ้โห หวานหมูมากเลยนะคะ คือหวานเลยแหละ เพราะว่าอะไรนะคะ สร้างสรุปตาราง แล้วก็ใช้อ้างอิงแบบ Vancouver ได้ง่ายมาก แล้วก็เขียนบทที่2ให้เราด้วย เยอะ เยอะมากๆ ถามว่าเยอะแค่ไหนนะคะ เยอะกว่า ChatGPT 4.5 เมื่อกี้เนี่ยคุณหลินมองว่าอะไรนะคะ คุณหลินมองว่า Perplexity เนี่ยก็เก่งแล้วนะ นะ เก่งแล้วนะ แต่มันหาข้อมูลได้น้อย หาอ้างอิงได้น้อยนะคะ แล้วก็ ChatGPT พอให้ ChatGPT เขียน ChatGPT เนี่ยเก่งกว่า Perplexity ในตัวของฟังก์ชัน 4.5 แล้วก็ใช้ Deep Research หาข้อมูลได้เยอะ แต่เขียน Introduction ได้น้อยนะ แล้วก็อ้างอิงเนี่ยได้แค่ไหน อ้างอิงได้แค่ 10 ได้น้อย ไม่ได้วิเคราะห์ให้ แต่ตัวของ Gemini นะคะ ถ้าพวกเราดู Gemini หาอ้างอิงได้เยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก เห็นไหมคะ เยอะมาก อืม นะ เยอะมาก แล้วก็เขียนได้เยอะมาก พวกเราลองคิดดูนะ พวกเราลองคิดดูว่า ถ้าเราให้ตัว AI ทั้งหมด 3 ตัวเนี้ยทำงานให้กับเรา ในการประมวลผลทำวิจัยบทที่ 1 ถึง 5 ให้เราเนี่ย โอ้ชีวิตเราจะหลั่นล้าแค่ไหนเนาะจะหลั่นล้าแค่ไหนทำได้นะคะ อันนี้ก็ต้องมาเรียนกันนะ ในรุ่นที่ 6 อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเราจะสอนกันเดือนนี้แหละนะ รุ่นที่ 6 อีกรอบหนึ่ง คือเราจะสอนในเดือนนี้วันที่ 29 นะ 29 มีนาคม ใครยังไม่ได้สมัครนะคะ รุ่น 6 เนี่ยก็สมัครกันเข้ามาได้นะ แล้วก็มีราคาโปรพิเศษเสมอแหละเนาะสำหรับใครครูหลินสำหรับใครสำหรับสมาชิกที่เคยเรียนแล้ว ไม่ว่าจะเคยเรียนเมื่อไหร่ก็ตาม อย่างน้อยหนึ่งคอร์สก็ได้ราคาพิเศษแล้วอะค่ะนะคะทีเนี้ยวันที่ 29 เนี่ยค่ะ เราก็จะมาเรียนกันนะคะ ในรุ่นที่ 6 นะคะ ผนึกกำลัง AI ช่วยเขียนงานวิจัย 5 บท เมื่อวานเนี่ย โอ้โห เมื่อวานเนี่ย สอนนะ สอนชาวเลยไป โอ้โห คึกคักบันเทิงมากเลย <laughs> นะคะ บันเทิงมากเลยนะ เพราะเราผนึกกำลัง AI ทุกตัวในการเขียนงานวิจัยให้เราเนี่ยต้องมาเรียนรู้กันนะ ยังไงใครสนใจก็ทักกันมาได้นะ ส่วนตัว DeepSeek เนี่ย เดี๋ยวขอไปทำความเข้าใจก่อน เคยใช้งานแล้วนะ เคยใช้งานแล้ว จริงๆ DeepSeek เนี่ยมันจะต้องเป็นรูปปลาวาฬนะ ขอดูหน่อยสิ หรือว่าคุณหลินล็อกอินเข้ามาผิด Start now คือบางทีเนี่ย มันเข้าผิดที่ผิดทางอะค่ะ นึกออกไหมคะ บางทีมันเข้าผิดที่ผิดทางมันก็ไม่ขึ้นนะ ผิดที่ผิดทางคือถ้าเรากดอะไรนะ ถ้าเรากด ChatGPT เนี่ยมันจะมีโลโก้ ChatGPT เยอะมากเลยอะ เดี๋ยวรอดูนะ มันก็ DeepSeek เหมือนกันนะเนี่ย มันรูปปลาวาฬเหมือนกันนี่นะกลับมาเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงเหมือนจะเข้าผิดเมื่อกี้ คุณถึงจะลอง DeepSeek ให้พวกเราอะ เนี่ย DeepSeek ตัวเนี้ยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเข้าผิด คุณจะลอง DeepSeek ดูสิ ตัว DeepSeek เนี่ยมันยังไม่มีฟังก์ชันของ Deep Research เข้ามานะ แต่ลองดูสิว่า ว่า DeepSeek เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้เนี่ยถ้าใครดู DeepSeek นะ มันผิดนะ มันคือหน้าเว็บเนี่ยมันผิด เราต้องหาตัวแบบ DeepSeek รูปปลาวาฬนะคะ เมื่อกี้ไปเข้าเว็บไหนไม่แน่ใจ ถ้าเราดูโลโก้แล้วมันไม่ใช่เนี่ย เราต้องติ๊งปิ๊งแวบนะ นี่เกือบไปแล้วนะคะเนี่ย เกือบไปแล้ว แล้วลองดูตัว DeepSeek นะ ดูตัว DeepSeek นะคะ บอกว่าเนื่องจากฉันไม่สามารถเข้าถึงงานวิจัยบทความวิชาการได้ ฉันไม่สามารถหางานวิจัยนี้ได้นะ หาไม่ได้ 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 DeepSeek หาไม่ได้ เนาะตอนนี้ก็ยังใช้ฟรีอยู่ แต่ก็หาข้อมูลตัว Deep หาข้อมูลไม่ได้นะ สู้รุ่นพี่ไม่ได้นะ สู้รุ่นพี่ไม่ได้ เมื่อกี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ DeepSeek นะคะ เพราะว่ามันเป็น chatbot app เท่านั้นเองนะ chatbot app แล้วก็ให้เราจ่ายเงิน อันเนี้ยยังไม่ใช่ DeepSeek นะคะ DeepSeek จริงๆก็คือตัวนี้ แม้โลโก้เหมือนกันเลยค่ะ นะโลโก้เหมือนกันเลยเนี่ยพวกเราต้องระวังนะ DeepSeek จริงๆเนี่ยเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่มีฟังก์ชันให้จ่ายเงิน แต่ว่า DeepSeek เนี่ยมันเป็นแบบพื้นหลังสีฟ้านะ แล้วก็ให้จ่ายเงินนะ DeepSeek จริงตรงนี้ นี่หาไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำวิจัยนะ ตอนนี้ก็ให้ใช้ตัว ChatGPT นะคะหา DeepSeek นะ 4.5 ใช้ Chat 4.5 นะคะ แล้วก็ใช้ Perplexity แล้วก็ใช้ Gemini แล้วเราจะใช้ทุกตัวเพื่อเขียนงานวิจัยให้เราเป็นหนึ่งเดียวค่ะ Everything to one นะคะ ทุก AI ใช้ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกับ AI อีกตัวหนึ่ง มาเจอกันเนาะวันที่ 29 มีนาคม เราเรียนกันทั้งวันละค่ะนะคะโอเค มีคำถามไหมคะ มีคำถามไหมคะ สวัสดีค่ะ จากจังหวัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานได้เรียนไหมคะ โอ้ สอนจังหวัดเลยเนี่ยสนุกสนานมากเลยนะคะ ขยันมากเลยอะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะใช้ DeepSeek ตอนนี้ยังงานวิจัยภาษาไทยนะ ยังไม่โอเคนะ ก็ใช้ 3 ตัวนี้ไปก่อนนะ ทาง TikTok มีเพิ่มไหมคะ ทาง TikTok มีเพิ่มไหมคะ ถ้าคุณหลินจะบอกนะ ถ้าดูข้อมูลตอนนี้นะ คุณหลินเชียร์ Gemini อะ เชียร์ Gemini นะ ถ้าดูข้อมูลตอนนี้นะคะ แต่ที่มันก็ดีมากๆนะ ก็คือตัว ChatGPT แล้วก็ดีรองลงมาตัว Perplexity แล้ว Claude หายไปไหน Claude ยังไม่มี Deep Research นะคะ ทำให้ความแม่นยำในการหาข้อมูลงานวิจัยเนี่ยยังไม่เก่ง เนาะแต่เราจะใช้ด้วยนะคะใช้ด้วยในการเขียนแล้วก็เรียบเรียงทั้ง 5 บทใช้ยังไง วันที่ 29 มาเรียนกันในรุ่นที่ 6 ค่ะ สมาชิกนะคะรีบสมัครเข้ามาเนาะนะมีราคาพิเศษเสมอ สมาชิกคือใครคะคนที่เคยเรียนคอร์สใดคอร์สหนึ่งมาแล้ว คนที่เคยซื้อหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งมาแล้ว คนที่เคยเรียนเป็นนักเขียนกับคุณหญิงมาแล้วมีราคาพิเศษเสมอ ส่วนสมาชิกใหม่ก็สามารถสมัครได้แล้วครั้งต่อไปก็เป็นราคาสมาชิกตลอดชีพเนาะเรียนย้อนหลังได้นะคะ เรียนย้อนหลังได้ โอเค มีคำถามไหมคะ มีคำถามไหมคะ เนาะ ถ้ามีคำถามเนี่ยก็ ทักกันมาได้นะคะ ทักกันมาได้นะ อยากจะให้เห็นหน้าสวยๆนะคะ หาไม่เจอซะแล้วนะ เมื่อกี้คลิปหลุดนิดนึง <laughs> โดนเรียกให้มาช่วยดูหน่อยนะ ว่า Facebook Live เนี่ย มันไม่ขึ้นนะคะ ก็งัวเงียนิดหนึ่ง อาจารย์ปอนก็งัวเงียนิดหนึ่งนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ คลิปที่หลุดออกมานิดหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันวันจันทร์เนาะ เสาร์อาทิตย์ก็ขอหยุดพักเพื่อทำภารกิจหน่อยนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ